เธอไม่รู้ว่าคิดถึงเธอแค่ไหน ฉันฝากหัวใจของฉันไว้ในหมู่ดาว
สมัยที่ครูเด็กๆนะ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะหนาวมาก หนาวจนเด็กชายวิชัยจะต้องมานั่งผิงไฟที่เตาถ่าน เตาถ่านที่แม่ครูเอาไว้หุงข้าว พอแม่ครูเห็นครูมานั่งบ่อยๆ ไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยชวนทำกับข้าว เป็นลูกมือ นี่แหละ คือตัวอย่างของสิ่งที่ครูได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง ใครมีสิ่งที่ตัวเองเรียนรู้นอกโรงเรียนแบบครูบ้าง
ข้อมูลไม่ใช่ความรู้ ความรู้เกิดจากประสบการณ์
ตุ๊กตากระดาษที่เขาขายกัน ตัวเล็กกระทัดรัดไปหน่อย คอก็ชอบหักงอกแงกไปมา เป็นเจ้าหญิงคออ่อน หนูจึงวาดตุ๊กตากระดาษให้ใหญ่ขึ้น และเอากระดาษแข็งแปะไว้ข้างหลัง คราวเนี้ยคอแข็งเป๊ะ
ปาท่องโก๋จะยังกรอบอยู่ ถ้าเปิดปากถุงไว้ อย่าไปปิด
การขายหนังสือพิมพ์ทำให้รู้ว่า ถ้าไปจับหนังสือพิมพ์ที่เพิ่งส่งมาใหม่ ๆ จะทำให้มือเปื้อนหมึกพิมพ์ที่ยังไม่แห้งสนิท ผมเลยต้องใส่ซองแบบนี้
วิธีแปะสแตมป์บนซองจดหมาย เราจะไม่เลียบนสแตมป์แต่ใช้วิธีเลียซองบริเวณที่จะติดสแตมป์หลังจากแปะสแตมป์แล้ว ให้เอากำปั้นทุบอีกหนึ่งครั้ง
ประสบการณ์ก่อให้เกิดปัญญา